จริงมั้ยเพจดังอ้างดีเจแมนใบเตยถูกยกเลิกงานหมดหลังถูกจ่อออกหมายเรียกจากกรณีดีเจแมนและภรรยาสาวใบเตยที่มีรายชื่อให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาล่าสุดเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ที ดี ก็ได้รายงานความคืบหน้าระบุว่าแมนใบเตยโดนยกเลิกงานจ้างทั้งหมดนะครับเจ้าภาพเริ่มฉลาดเมื่อเห็นเคสพิงกี้งานแสดงก็ไม่มีอยู่ต่อจะหาเงินได้ไหมจะขายรถหรือขายบ้านใครจะกล้าซื้อยิ่งถ้าโดนแจ้งข้อกล่าวหาแล้วคนซื้อต่อไปเจอข้อหารับของโจรหรือคดีฟอกเงินแบบที่หยาดทิพย์กำลังจะเจออยู่จะคุ้มไหมกระเป๋าที่กะซื้อมาขายก็เริ่มขายไม่ดีเพราะคนซื้อมากังวลว่าโอนเงินไปอาจจะไม่ได้ของวงเล็บไม่ได้โกงนะแต่เจ้าของไม่อยู่ไทยแล้วเอาใจช่วยใบเตยกับดีเจแมนนะครับพาลูกหนีไปต่างประเทศสักยี่สิบปีแบบเอมมี่ที่ดาวานอนอาจจะดีก็ได้นะได้เห็นลูกโตแล้วค่อยกลับมาเมืองไทยตอนคดีหมดอายุความเพราะสู้ยังไงก็แพ้ยังไงก็ติดยี่สิบยอมสารภาพก็ติดยี่สิบปีอายุความฉ้อโกงประชาชนก็ยี่สิบปีถ้าจะหนีหนีตอนศาลฎีกาตัดสินน่าจะยากเพราะอาจจะติดคุกตั้งแต่ศาลชั้นต้นรับฟ้องแบบพิงกี้เลยเวลาอยู่กับลูกมันมีค่านะครับหนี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 งานนี้จะจริงตามที่เพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ที ดี กล่าวอ้างมาหรือไม่ต้องติดตามชมกันต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ